ครับสวัสดีครับพี่น้องคือเก่าครับ หาต่อนกคือเก่าครับ นี่ก็ทำเล หมายเดิมครับ เมื่อวานฟังพุ่นครับเมื่อวานเมื่อก่อนฟังพุ่น เนาะพี่น้อง พุ่นนกขันกบโคบอยู่โอ้ยฟังพุ่นละเมื่อวานนี่ นี่ก็มานี่ก็หนทางเก่าแล้วครับ นกหลายครับ เขตนี้ครับ นี่ เขตบ้านตองหนองสำปาเนาะครับเนาะ ลงน้ำตาลครับ โอ้ยหมู่บ้านฟังพุ่น มื้อนี้สีมาเอาฟังนี่ครับนี่หนทางครับไปไกลนี่ เอาครับติดตามชมครับมันสิเป็นไดนกกำลังขันหาวดีคุณติดอะไรอยู่ครับ เห็นไหมพี่น้อง เอาครับมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บนึง เอา นกขาวครับ นกขาว รอดวนไม่ได้ ว่าจะรุ่นแพ็คคู่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย ไปรุ่นแพ็คคู่ได้เลย ผ่านพี่น้องผ่าน บ่วงชุดเก้าหลัก บ่วงชุดเก้าหลักนี่ผ่านครับ เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็วเร็ว เร็ว เบิ่งครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เต็มคอก็ครับบ่วง เก้าหลักคือเก่าครับ จะเป็นสีน้ำตาล ที่แก่จักหน่อยเนาะครับเนาะ มันสิบ่คือยังไอ้พวกนี้ พวกนี้ เห็นบ่ครับ บ่เห็นหรอก นี่ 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 โอ้ย รุ่นแพ็คคู่บ่ได้ครับ ลงสอง ตัวนี้เสียงใหญ่ครับ ตก เขาลมนิดๆ เบิ่งมีอิหยังไง เขาเอิ้นขนขาวบ่ครับ โอ้ นกมงคลเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ เห็นบ่นี่ นี่ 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 เส้นหนึ่ง มันคือออกอีกละ คือออก นี่ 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 นี่เส้นหนึ่ง แล้วก็นี่เส้นหนึ่งครับ แล้วก็นี่เส้นหนึ่งครับ มกซับ มกอิหยัง บ่ฮู้จักดอกครับ คันพี่น้อง อาจารย์ท่านใดรู้ก็คอมเมนต์บอกกันเลยครับเด้อ มันคือดีแท้นกตัวนี้ ปีกขาวครับ ซื้อเลยตัวนี้ครับ มีหนุนครับ มันต้องบ่ถี่ดอก บางๆ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆ เอาเดี๋ยวนะครับ กลับกล้องกันแป๊บหนึ่ง โอ้ย อยา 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 เป็นจั่งใดว่านั่นดอกเต็มขาพุ้นน่ะ เลื่อน เลื่อน ขาสิหัก เลื่อนแฮงเลย พี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งช่วยกัน นี่ โอ้ ลายก็งามเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ สามเส้นครับ เส้นขาว หมึกข้ามกะสุดยอด แดงจึ่งครึ่ง ข้ามก็ดี นกแก่ป่าแล้วครับ มีเส้นเสียนสอจักหน่อยครับ นี่ครับ มีเสียนสอ ธรรมดาดอก เลี้ยงได้ครับนกตัวนี้ โอเคครับ